แล้ววันนี้หนูจะมาออกแบบปกไลฟ์ให้รุ่นพี่ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า roleplay เป็นพี่ครีเอทีฟวันหนึ่งค่ะ โจทย์แรกที่ได้รับนะคะก็จะเป็นรีวิวของขวัญแต่งงานของพี่ลิลี่กับพี่มิกะค่ะ หนูคิดว่านะพี่ลิลี่ควรที่จะมีความเขินหน่อยๆเพราะว่าอยู่กับคู่รักคู่แท้ของตัวเอง แล้วก่อนนะอึบซบไหล่ไหมล่ะอุ๊ย และจากลักษณะนิสัยพี่มิกะเนี่ยพี่ลิลี่น่าจะโดนแบบนี้ชัวร์ อึบ อึบทุกคนน่าจะดูออกเป้ามันคืออะไร และจะได้สื่อถึงความว่าแบบรักกันมานานอยู่ด้วยกันมานานแสนนานนะคะ ก็ต้อง พี่มิกะปลุกหนวดชึบให้เขารู้ว่าอยู่กันมานานแล้วจนหนวดขึ้น เสร็จแล้วค่ะ ปกแรกทุกคนคิดว่ายังไง โจทย์ต่อไปเนี่ยท่านพ่อสั่งให้มาจูจีกันของพี่บุกับพี่ชีอันนี้ไม่ใช่เรือดำน้ำไม่ใช่เรือสำเภามันคือเรือไททานิกค่ะ ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าหนูจะเล่นมุกอะไร เฮ้ยพี่ชี่ดูแปลกๆปะหน้าตาไม่ค่อยคล้ายพี่ชี่เท่าที่ควรเลยนะคะเดี๋ยวหนูจัดการให้นะพี่ชี่ เออ แก้มแดงๆหน่อยอึบอึบแต่งนงแต่งหน้าใส่เมคงเมคอัพแล้วเราก็จะเอาพี่ชี่มาอยู่บนนี้ฮะ พี่บุมีความสุขอยู่ข้างหลังพี่ชี่ พี่ชี่เดี๋ยวหนูคัดสีชวีวันให้แป๊บหนึ่งผมพี่เนี่ยบังหน้าพี่บุหมดเลยหนูรับไม่ได้ เป็นทรงผมสไตล์ใหม่นะแบบค่อนข้างที่จะนิยมกันเลยสมัยนี้ เออ มาจูจีกันใช่ปะเพราะงั้นพี่บุก็จะจุบจุบพี่ชี่ เมีย ฟ้า เว นอกเรื่องละทุกคนหนูรู้แล้วว่าหนูลืมอะไรคือหนูมีพระอาทิตย์มีนกมีโลมามีเรือมีทะเล ลืมเมฆ หนูวาดเมฆสักครู่หมายถึงหนูจัดแต่งเมฆสักครู่เมฆก้อนแรกอยู่ตรงนี้ เมฆก้อนที่สองสลับข้างมาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องลดเออ ทุกคน ผลงานชิ้นโบแดงหนูชอบอันนี้มาก หัวข้อต่อไปนะคะจะเป็นวางแผนเรียกร้องความสนใจจากท่านพ่อพี่ซึรุกับพี่เอมิทุกคนเห็นแบบนี้น่าจะคิดไม่ออกเลยสิว่าหนูกำลังจะทำอะไรบอกตามตรงหนูก็คิดไม่ออกเหมือนกันหนูด้นสด พี่รู้ต้องทำหน้าตาน่าสงสารหน่อยๆนี่มันหน้ายิ้มนี่นะไม่เป็นไรหนูแก้ให้พี่ได้กำลังแบบร้องไห้อะไรอย่างนี้ตามันยังดูไม่ค่อยแบบว่าเอ้ยเฮ้ยนี่ไงพี่รู้ร้องไห้แล้วหนูเจอพี่รู้ปะใส่ในนี้ต่อไปตาพี่เอมี่ถ้าถามว่าพี่เอมี่จะทำอะไรพี่เอมี่ต้องเก๊กหน้าหล่อตัวใหญ่ๆเบิ่มๆพี่เอมี่ก็ต้องถือปืนด้วยนะอืมอืมอืมต่อไปเนี่ยก็ต้องเป็นท่านพ่อท่านพ่อควรจะเป็นรูปนี้เพราะกำลังชะเง้อมอง อดี ไม่เป็นไรหนูหนูหนูตัดต่อได้หนูเก่งสักครู่นะ เฮ้ย ดูยังไงก็ไม่ตัดแปะมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าตั้งใจทำด้วยใจรัก เออ story ของภาพนี้นะคะ จะสื่อถึงความที่ทั้งสองพี่น้องทะเลาะกัน พี่รุออกมาเป็นขอทาน และพี่เอมี่ก็พยายามที่จะฉกเงินพี่รุพยายามที่จะแสดงให้คุณพ่อเห็นว่า ถ้าคุณพ่อยังไม่กลับมาดูแลพี่รุแย่แน่ แต่เหมือนคุณพ่อจะไม่ว่างนะคะ หนูเติมอันนี้ให้คุณพ่อดีกว่า ท่านพ่อไม่ว่าง ท่านพ่อต้องออกไปปกป้องโลกก็เลยไม่มีเวลามาสนใจ มีแค่นี้แหละครับ หัวข้อทั้งหมด หนูคาดหวังว่าท่านพ่อจะจ้างให้หนูทำปกคลิปสักไลฟ์นะคะ สวยขนาดนี้ไม่จ้างไม่ได้แล้วนะท่านพ่อ